สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ หายหน้าหายตาไปน่าจะ เป็นเดือนเลยทีเดียวสำหรับพอดแคสต์ก็ช่วงนี้ยุ่งพอสมควรครับ ไม่ใช่เพียงแค่พอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็นบล็อกหรือว่า YouTube TikTok เนี่ยผม แทบไม่ได้ทำเลย เนื่องจากช่วงนี้ยุ่งๆเกี่ยวกับการจัดบ้านนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ บ้านก็เรียบร้อยดีแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าถึงเวลาละที่กลับมาทำอะไรเกี่ยวกับ โซเชียลมีเดีย ทำอะไรขึ้นมาเพื่อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย ในการทำงานกันต่อนะครับ คือตอนเนี้ย สถานการณ์เรื่องของโคโรนาไวรัสมันก็ยังระบาดอยู่นะ แต่ผมดูแล้ว มันก็เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น เนื่องจากหลายคนก็รู้วิธีในการป้องกัน รวมไปถึงการฉีดวัคซีนที่มันมีการฉีดที่มากขึ้น เราก็จะสังเกตนะครับว่าปริมาณผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ลดน้อยลง แต่ก็ยังทรงๆอยู่นะ ยังไม่ได้แบบว่าลด แบบดีมากๆ แต่สิ่งที่เราเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นตอนเนี้ย ก็คือเรื่องของ จำนวนผู้เสียชีวิต ก็น้อยลงนะครับ เนื่องจากมีการฉีดวัคซีน ก็จะสามารถช่วยกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นโรคเรื้อรัง หรือโรคใดๆก็ตามที่มันเอื้อให้ ตัวโคโรนาไวรัสเนี่ยมัน เล่นงานเราได้เต็มที่นะครับ ก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ อย่างที่ผม ศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูลมาเนี่ย เราก็พอจะรู้กันอยู่นะครับว่าไอตัว ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าสไปค์เหมือนกับเป็น หนามซึ่งมันทิ่ม ปอดเราได้นะครับ แล้วก็ทำให้มันสามารถที่จะขยายพันธุ์ติดเชื้อได้ง่ายเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ย ถ้ามองกันแบบตรงไปตรงมาถ้าปอดเราแข็งแรง โอกาสที่มันจะทำร้ายร่างกายเราเนี่ย ก็น้อยลง หรือว่าถ้ามันทำร้ายเราก็ไม่เจ็บไม่ป่วยมาก สิ่งที่สำคัญสุดๆเนี่ยก็คือการดูแลสุขภาพเราให้ดีนะครับ อาหารอารมณ์ออกกำลังกาย มันก็มีแค่นี้แหละนะครับ แต่คำถามก็คือว่ามีสักกี่คนครับที่ทำในสิ่งที่ผมพูด แล้วก็บางครั้งเราก็มองแค่ว่าเราจะพึ่งพาวัคซีนอย่างเดียวเนี่ย ผมว่าถึงแม้ว่าเรามีวัคซีนนะ แต่ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรง ภูมิในร่างกายเนี่ยมันก็คงจะยากนะครับที่จะ ช่วยเหลือเรา บางคนฉีดวัคซีนแล้วแต่ก็ยังมีอาการเจ็บป่วยค่อนข้างจะแรงๆอยู่บ้างก็มี ดังนั้นก็กลับออกกำลังกายกันนะครับวันนี้จะคุยเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ ผมชอบนะครับก็คือเรื่องของความรับผิดชอบ ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ ก็คือกำลังแสวงหา คนที่เป็นผู้นำ นะครับแล้วทำไมเขาจำเป็นต้องแสวงหาคนเป็นผู้นำด้วยเพราะว่าคนในโลกปัจจุบันตอนเนี้ย หลงทางกันเยอะครับรวมไปถึงไม่รู้ว่าจะไปทางไหน และก็ยังมีความกลัวว่าทางที่ไปเนี่ย มันใช่หรือเปล่าดังนั้นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเนี่ยก็คือว่า ในโลกปัจจุบันจำเป็นที่จะต้อง แสวงหาผู้นำนะครับ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสเข้าเรียนคอร์สออนไลน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วิทยากร เป็นระยะเวลา3วันเลยทีเดียว ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเทรนเนอร์ที่ดีเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างแล้วก็มีหลักการอะไรบ้างที่ นำมาใช้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย การที่ให้ผู้ฟัง เข้ามามีส่วนร่วมมากๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และที่สำคัญมากๆต้องให้เขาเป็น star ก็คือทำให้ผู้ฟังเนี่ยเป็นดาว ก็คือว่าถ้าเวลาที่มีการพูดคุยเนี่ย ก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาพูด เขาพูดผิดพูดถูกพูดไม่ดียังไงเนี่ย เราก็ต้องพยายามทำให้เขาดูดี นี่คือสิ่งที่คนที่เป็นวิทยากรหรือนักพูด จะต้องนำมาใช้นะครับซึ่งตรงนี้จริงๆผมก็พอทราบมาอยู่แล้วนะแต่พอได้ฟังมากขึ้นเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อสิ่งที่เราเข้าใจตรงเนี้ยมันสำคัญจริงๆจะเห็นได้ชัดมากครับตอนที่เราทำ Clubhouse ซึ่งปัจจุบันผมก็มีคลับของผมนะครับชื่อคลับ The Safety Coach ก็ลองไป search ดูนะครับชื่อว่า Club The Safety Coach ก็เข้ามาเป็นสมาชิกกันเวลาที่ผมเปิดห้องใน Clubhouse เนี่ยจะได้เห็นแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับในสภาวะที่เรายังเจอกันไม่ได้ก็คุยกันผ่านในคลับเนี่ยครับ มันดีมากๆเลยนะเกี่ยวกับตรงเนี้ย มันสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรา เป็นผู้นำ เพราะว่าการเป็นผู้นำเนี่ย มันต้องเป็นผู้สอนด้วยเนาะ คนที่เป็นผู้สอนก็ต้องมีทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการ โน้มน้าวคน แล้วไอ้กระบวนการที่มันเอามาโน้มน้าวคนได้ดีมากๆก็คือเรื่องของ storytelling การมีเรื่องราวต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญครับมันสร้างการเชื่อมโยงสร้างอารมณ์สร้างความเข้าใจ ล่าสุดผมก็มีโอกาสไป พูดนะครับ ในรูปแบบออนไลน์ให้กับ โครงการที่ชื่อว่า Potential U นะครับ ซึ่งสนับสนุนโดยม.พระจอมเกล้าบางมดเนี่ยนะครับพระจอมเกล้าธนบุรีนี่แหละให้การ สนับสนุนครับเกี่ยวกับเรื่องของData ต่างๆ Database ที่จะใช้เรียนออนไลน์กันนะครับก็สนุกดีครับเกี่ยวกับเรื่องของ Storytelling และสำหรับคนที่เป็นผู้นำเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีเรื่องของ Storytelling เหมือนกันครับในการเชื่อมโยง มาถึงตรงเนี้ยเราพอจะเห็นหลายๆอย่างนะครับว่าในโลกปัจจุบันคนกำลังหลงทางและก็ไม่รู้จะไปทางไหนดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือคนที่เป็นผู้นำครับ และอีกสำคัญมากๆก็คือคนที่เป็นผู้นำเนี่ยก็สามารถที่จะต้องสามารถ ชักจูงคนอื่นได้ วิธีชักจูงก็คือต้องใช้คำพูดนะครับแล้วก็เรื่องของ storytelling เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลย เราจะสังเกตนะครับผู้นำระดับโลกเวลาเขาพูดเนี่ย คนหยุดฟัง อย่างล่าสุด มาร์ค ซักเบิร์กก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse นะครับ Metaverse เนี่ย ก็คือโลกเสมือนจริงซึ่งคนก็หยุดฟังคนสนใจกันทั่วโลกเลยนี่ครับแล้วก็ทักษะการพูดของมาร์ค ซักเบิร์กเนี่ย น่าสนใจมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนถึงฟังแต่ทักษะการพูดเขาดีมากนะครับเต็มไปด้วย passion energy story ต่างๆแล้วก็การยกตัวอย่าง น่าสนใจครับที่ผมพูดมาตรงนี้กำลังจะบอกเกี่ยวกับ ในเรื่องของความปลอดภัย ก็มีคนหลงทางเยอะนะครับหลงทางเยอะมากด้วยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันถูกแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ที่ผมเห็นเป็นประจำทุกวันเนี่ยเวลาที่ผมผ่านไซต์ก่อสร้างผมมักจะเงยหน้านะครับไปมองการทำงานบนที่สูงสิ่งที่ผมเจอก็คือไม่มีเข็มขัดกันตกเลยครับ แต่ก็อยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ลูกพี่ก็อยู่ตรงนั้นก็ยืนมองลูกน้องทำงานโดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน มันก็เป็นกันแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่าโอเคเขามีหัวหน้าแต่เขาไม่มีผู้นำ และข่าวร้ายคือหัวหน้าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบในการกำกับดูแลให้ลูกน้องเนี่ยทำงานด้วยความปลอดภัย มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการอัป เกรดตัวเองนะครับจากการที่เป็นแค่หัวหน้าให้เป็นผู้นำให้ได้ ดังนั้นเรื่องของความรับผิดชอบ ต่อตนเอง และก็การเป็นคำพูด เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับคือถ้าลูกน้องจะเคารพไม่เคารพเนี่ยมันอยู่ที่ว่า คำพูดและก็การกระทำของเราเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมุติว่าเรายังฝ่าฝืนกฎความปลอดภัย เรายังละเลยปล่อยให้เขาทำนู่นทำนี่โดยที่ว่ามันผิดขั้นตอนเราก็ปล่อยให้ทำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่เป็นคำพูด และก็ไม่เป็นตัวอย่างที่ดี ซึ่งผมจะพูดหลายครั้งแล้วครับว่าคนที่เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี The good leader is the good example คนที่เป็นผู้นำต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ร้อยคำพูดเนี่ยมันสู้การกระทำไม่ได้ มนุษย์เรียนรู้จากสิ่งที่เห็นมากกว่าสิ่งที่ เขาได้ยินนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นผู้นำต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม The Safety Coach Podcast นี้ก็สารภาพไม่ได้เตรียมเนื้อหามานะครับ ก็นึกได้แวบๆก็อยากจะพูดอยากจะคุยเนื่องจากอยากจะกลับมาทักทายกัน ก็เลยเตรียมเรื่องราวสั้นๆ เกี่ยวกับการเป็นผู้นำนะครับจำไว้นิดหนึ่งนะครับโลกปัจจุบันหลายคนกำลังต้องการหาผู้นำ แล้วก็ถ้าเราสามารถเป็นผู้นำได้ เราก็จะสามารถนำเขาไปในทิศทางที่ดี นำเขาไปสู่เส้นทางที่เกิดความปลอดภัย ไม่เจ็บไม่ป่วย สวัสดีครับ